ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
เจ็ดวิธีลวงตาที่ช่วยทำให้เพดานดูสูงขึ้น การมีเพดานห้องที่สูงขึ้น ก็หมายถึงการที่ห้องดูปลอดโปร่งโล่งสบายและอากาศไหลเวียนได้ดีมากขึ้น เหมาะแก่การพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้น และถึงแม้เราจะไม่ได้ยึดโครงสร้าง ดันยกเพดาน ทุบพื้นจริงๆ แต่เราก็สามารถที่จะใช้วิธีลวงตา ในการที่จะช่วยทำให้เพดานดูสูงขึ้นได้ง่ายๆด้วยเจ็ดวิธีลวงตาดังต่อไปนี้ หนึ่ง เปิดโครงสร้างบนเพดาน โดยอาจจะเล่นลูกเล่นด้วยการเปิดเป็นคานไม้ใต้หลังคา หรือการสร้างความสวยงามแบบดิบๆ ในสไตล์อุตสาหกรรม ด้วยบรรดาท่อน้ำ ท่ออากาศเล็กใหญ่ และสายไฟในสไตล์ลอฟท์ สอง ติดตั้งไฟ เทคนิคการติดตั้งแสงไฟแบบซ่อนจะช่วยดึงดูดความสนใจออกจากเพดาน และการมีสิ่งของแขวนลงมาจากเพดาน จะทำให้เพดานดูต่ำลง และดึงสายได้ตื้นง่ายขึ้น สาม ติดตั้งบัวฝ้าเพดาน การติดตั้งบัวฝ้าเพดานจะช่วยทำให้เพดานดูสูงมากขึ้น โดยในที่นี้ให้เราเลือกบัวฝ้าเพดานที่มีรูปแบบเรียบ บางและทาสีเดียวกันกับเพดานทั้งหมด สี่ ทาสีเพดานด้วยสีขาว เพื่อให้ห้องดูสว่างและกว้างขวางยิ่งขึ้น โดยต้องอย่าลืมเก็บงานให้เรียบร้อย ห้า เฟอร์นิเจอร์แบบเตี้ย ให้เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มีความสูงไม่มากนักในการตกแต่งห้อง เพื่อลวงตาให้พื้นที่ด้านบนเหลือเยอะมากขึ้น ส่งผลให้เพดานดูสูงมากขึ้น อีกทั้งเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์นี้ยังดูมีความทันสมัยและน่ารัก หก แขวนม่านสูง แม้หน้าต่างของเราจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก แต่เราก็สามารถใช้การติดตั้ง แขวนผ้าม่านเพื่อบดบังและยกระดับให้ห้องดูสูงยาวกว่าความเป็นจริงได้ โดยให้เราทำการติดตั้งให้สูงกว่าขอบบนของหน้าต่างขึ้นไปเล็กน้อย เพื่อเป็นการดึงดูดสายตา เจ็ด แขวนกระจกแนวตั้ง วิธีนี้ถือเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน นั่นก็คือการเลือกแขวนกระจกแนวตั้งที่มีรูปร่างสูงเพรียว สะท้อนให้เพดานของคุณดูสูงขึ้น ในขณะที่ทำให้ผนังของคุณดูกว้างขึ้นในคราวเดียวกันอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ด วิธีลวงตาที่ช่วยทำให้เพดานดูสูงขึ้น ที่ทางเรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแก่แอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ